อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการอบรมสัปดาห์ที่สี่นะครับอ่าก็รุ่นที่สองของเรานะครับเป็นวันอังคารที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับอ่าเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานั่นเอง ก็อ่าวันนี้นะครับไปเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ทำการเสียเวลานะครับ ก็ครั้งนี้นะครับเป็นการไล่ด้วยเบี้ยหงายนะครับหรือว่าการไล่ด้วยเม็ดนั่นเอง บางคนยังไล่ด้วยเม็ดไม่ได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วไล่ด้วยเรือง่ายถูกไหมครับแต่การไล่ด้วยเม็ดเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าเม็ดเนี่ยมันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมถูกไหมครับแต่ถ้าใครไล่เป็นก็จะได้เปรียบนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะไล่ด้วยเม็ดไล่ยังไง อ่าการไล่ด้วยเม็ดหรือเบี้ยหงายนะครับ ก็คือเราจะนับสับหมากนะครับ เยอะหน่อยนะครับก็คือหกสิบสี่ครั้ง เห็นไหมครับถ้าไล่ด้วยเรือนะครับหนึ่งลำถึงสิบหก ถ้าสองลำนะครับถึง แปดเองนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าเบี้ยหงายเนี่ยครับกี่ตัวก็ได้นะครับ นับจนถึงหกสิบสี่เลยนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไล่ดีที่สุดครับเราไล่แค่หลักการแล้วก็ไล่ให้ชนะภายในหกสิบสี่ครั้ง นี่ครับเม็ดนะครับเม็ดหรือเบี้ยหงายนะครับเดินเหมือนกันนะครับเดินเป็นตัว X นะครับเฉียงเฉียง แนวทะแยงหนึ่งช่องนะครับที่เลือกเดินไปได้นะครับเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ มันจะมีชื่อการไล่นะครับถ้าเป็นการไล่ด้วยเรือนะครับก็ขุนตรงขุน เรือตีลุกถูกไหมครับ แต่ถ้าการไล่ด้วย ด้วยเบี้ยหงายเนี่ยจะมีปลาดุกนะครับปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าปลาดุกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือทหารเลี้ยงแถวนะครับเรียกว่าทหารก็ได้นะครับ คือเราจะดูยังไงนะครับมันจะมีตรงมุมหนึ่งตัว จำเอาไว้ครับถ้าตรงมุมหนึ่งตัวเรียกว่าปลาดุกนะครับถ้าตรงมุมสองตัวให้เรียกว่าทหารนะครับอ่าอันนี้คือแค่ดูชื่อไปก่อน วิธีการนะครับวิธีการครับคือเราต้องดูก่อนนะครับเบี้ยหงายนะครับ แบบแบบนี้นะครับ เรียกว่าเบี้ยเทียมนะครับ เบี้ยเทียมมันจะคุมพื้นที่ได้ดีครับเห็นไหมครับเบี้ยเทียมคือจะไม่สามารถเดินไปในแนวทะแยงเดียวกันได้นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเบี้ยเทียมนะครับ ส่วนอ่าถ้าแบบมันผูกซึ่งกันและกันเห็นไหมครับเนี่ยครับ คือเขาเรียกว่าเบี้ยผูกมันผูกซึ่งกันและกันเห็นไหมครับเนี่ยผูกซึ่งกันและกันเลยเนี่ย จะเรียกว่าเบี้ยผูกครับคือตรงนี้ไม่ดีครับคือมีเบี้ยผูกเยอะจะคุมพื้นที่ไม่ค่อยดีนะครับต้องเป็นเบี้ยเทียมแบบนี้ครับ ถึงจะคุมพื้นที่ได้ดี อ่านี่คือหลักการหนึ่งนะครับต้องจำเอาไว้ แล้วการไล่นะครับ ต้องมีเบี้ยหงายนะครับขั้นต่ำสามตัวนะครับ มีมีสองตัวแบบนี้ไม่ไม่จนนะครับอ่ามีขุนแบบนี้ครับ มีขุนคนละตัวแล้วเบี้ยหงายสองตัวไม่จนนะครับอย่าพยายามเวลาได้เปรียบอย่าสรุปหมากให้เหลือลูกนี้นะครับ ต้องมีขั้นต่ำสามตัวนะครับ แล้วก็เบี้ยเทียม แบบนี้ครับต้องมีหนึ่งคู่อย่างน้อยนะครับ ถ้าเบี้ยผูกหมดแบบนี้ไม่จนนะครับถึงจะมีสามตัวแบบนี้ไม่จนนะครับ สี่ตัวก็ไม่จนนะครับถ้าเป็นเบี้ยผูกหมดนั่นเองคือตรงเนี้ย ต้องมีเบี้ยเทียมขั้นต่ำหนึ่งตัวแล้วก็อ่าหนึ่งคู่นะครับอย่างน้อยมีทั้งหมดสามตัวแบบนี้นะครับ ถึงจะชนะได้นะครับ อ่านี่คือหลักการแรกนะครับต่อมานะครับ เบี้ยหงายตรงมุมและไม่ตรงมุมนะครับ คำถามคือเบี้ยหงายตัวนี้ครับ ที่จอจานห้าเนี่ยครับตรงมุมไหนไม่ตรงมุมไหนนะครับตรงมุมดูยังไงนะครับ ดูว่าเดินเบี้ยหงายตัวนี้ครับ ไปอยู่ในมุมได้หรือเปล่า อ่าอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเราเดินไปอยู่ในมุมได้ ถ้าเดินเป็นเฉียงเนี่ยครับเดินไปอยู่ในมุมนี้ได้แสดงว่าตรงมุมนี้นะครับ มีมุมไหนอีกเดินเฉียงเฉียงมา แบบนี้ครับ ตรงมุมนี้ครับกอไก่หนึ่งกับยอหญิงแปดเห็นไหมครับ ในทางกลับกันนะครับ อ่าถ้าสมมติเดินมามุมนี้ เห็นไหมครับมันจะอยู่มุมไม่ได้ครับมันจะเดินมาในมุมไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย คือจะเดินแบบ อ่าไม่สามารถไปอยู่ในมุมได้แบบเนี้ยคือไม่ตรงมุมนะครับ เราต้องดูนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือง่ายเลยครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเบี้ยหงายตัวนี้ครับตรงมุม ยอหญิงแปดกับกอไก่หนึ่ง นะครับ ไม่ตรงมุม อ่าเนี่ยครับยอหญิงหนึ่งกับกอไก่แปดไม่ตรงนะครับอ่าอันนี้คือหลักการดูว่าตรงมุมไหนไม่ตรงมุมไหนนะครับ แต่ถ้าสมมตินะครับ สมมติเบี้ยหงายมาอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงมุมไหนครับเบี้ยหงายตัวนี้ อ่าคำตอบก็คือว่าอ่าถ้าเดินเป็นเบี้ยหงายเห็นไหมไปอยู่ในมุมนี้ได้เห็นไหมครับ แล้วก็เดินมาเนี่ย อ่าเห็นไหมครับ อยู่อยู่ได้ตรงมุมอยู่มันอยู่ในมุมเนี้ยได้ครับแสดงว่าเบี้ยหงายตัวเนี้ยครับตรงมุมกอไก่แปด แล้วก็ตรงมุมยอหญิงหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าถ้าสมมติว่าเดินมาเนี่ยครับ มันไปอยู่ในมุมยอหญิงไม่ได้ถูกไหมครับยอหญิงแปดเนี่ยครับ กอไก่หนึ่งก็ไม่ได้เห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเบี้ยหงายที่อยู่ตรงนี้ครับ ตรงมุมกอไก่แปดกับยอหญิงหนึ่งอันนี้คือง่ายๆเลยครับ หลักการมีอยู่ที่ต้องจำนะเบี้ยผูกคืออะไรเบี้ยเทียมคืออะไร เบี้ยตรงมุมไหนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเป็นเบี้ยเทียมแบบนี้นะครับ เบี้ยหงายที่วงกลมอยู่เนี่ยครับตรงมุมไหนครับ คำตอบนะครับ ลองลองคิดดูครับก็คือเดินไปอยู่ในมุมนั้นได้ไงครับก็คือ นี่ครับ ตรงมุมยอหญิงแปดแล้วก็ กอไก่หนึ่งเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้คือ เบี้ยหงายตัวที่วงกลมอยู่นะครับตรงมุมสองมุมนี้ คือทั้งสี่กระดานเนี่ยครับเบี้ยหงายมันจะตรงมุมตรงกันข้ามกันนะครับก็คือว่ามันจะตรงมุมตรงกันข้ามกันนั่นเองกกหนึ่งกับยอแปดไม่ก็ยอแปดกับกหนึ่ง ไม่ก็ยอหนึ่งกแปดอย่างเงี้ยครับมันมันมันจะแบบว่า อ่าไม่คือมันจะสองมุมนี้นะครับถ้าตรงก็ตรงสองมุมนี้ ไม่งั้นก็จะเป็นตรงสองมุมนี้ก็คือว่าเนี่ยครับกหนึ่งกับยแปด ไม่ก็กแปดกับยหนึ่งอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่สามารถตัวเดียวจะไม่สามารถตรงทั้งสี่มุมนะครับไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ ตรงมุมนี้ กับมุมนี้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้ ก็คือว่าตัวขอไข่ห้าเนี่ยครับ ตรงมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ นั่นเองวิธีการนะครับต้องจำเอาไว้นะครับจำเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงตัวเดียวนะครับ จะตายด้วยรูปปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะครับอย่างที่บอก ปลาดุกยักษ์เงี้ยงคืออะไรนะครับปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะครับคือแบบนี้ครับ นี่ขุนคู่ต่อสู้ นี่ครับ ขุนคู่ต่อสู้เนี่ยครับ หนีมาอยู่ที่เบี้ยหงายนะครับตัวนี้ตรงมุมตัวเดียวจะเรียกว่าปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าคืออะไร นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น แบบนี้นะครับเบี้ยหงายตรงมุมสองตัวเห็นไหมครับ ตรงมุมคือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับก็คือว่าตัวจอจานเจ็ดกับชอช้างเจ็ดนะครับตรงมุมนี้ สองตัว จะตายด้วยรูปทหารเรียงแถวนะครับ จำเอาไว้นะครับอย่าไล่สับสนกันนะครับ คือแต่ละอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าเบี้ยหงายตรงมุมกี่ตัว ถ้าตรงหนึ่งตัวตายด้วยรูปปลาดุกชัวร์ แต่ถ้าตรงมุมสองตัวตายทหารชัวร์จำเอาไว้นะครับ ซึ่งทหารของเราก็จะมีสองแนวนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ตัวนี้ครับตรงมุมสองตัว ตัวอ่าเห็นไหมครับตรงมุมนี้นั่นเอง ตายสองแนวนะครับทหารอันนี้คือเขาเรียกทหารเรียงแถวในแนวนอน นะครับทหารเรียงแถวแนวนอนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็ตายเหมือนกันครับแต่ว่าทหารเรียงแถว ทหารเรียงแถวในแนวตั้งนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ คือคือต้องจำไว้ครับว่าจะตายแบบแนวตั้งหรือแนวนอนได้ทั้งหมด คือมันสามารถตายได้สองแนวนั่นเอง อ่าอย่างแรกครับจำเอาไว้นะครับถ้าตรงมุมหนึ่งตัวตายด้วยปลาดุกถ้าตรงมุมสองตัว ตายด้วยทหาร อ่าถ้าคุณขุนหนีมามุมนี้ครับตรงมุมกี่ตัวครับ อ่าคำตอบก็คือ สองตัวนะครับเพราะว่ามันเดินเนี่ยตรงเนี้ยเดินไปในมุมได้นะครับ เดินเป็นแนวทะแยงเออโทษทีนะครับ ตายด้วยทหารครับ คือเนี่ยเราต้องจินตนาการเลยว่ามันจะตายลูกนี้แน่นอน เห็นไหมครับตรงมุมสองตัวถ้าหนีมาในมุมเนี้ยครับ อ่าแต่ถ้าคุณหนีหนีมุมนี้ล่ะ เราก็ต้องดูว่า ตรงมุมกี่ตัว อ่าก็จะตรงมุมตัวไหนนะครับอ่าดูนะครับ นี่ครับตัวเดียวนะครับ ตายด้วยรูปอะไรครับ ปลาดุกนะครับตรงมุมตัวเดียวตายด้วยรูปปลาดุกนะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับเราเดินเข้าไปเนี่ยครับ เราเดินเข้าไปเนี่ยครับมันจะตายด้วยรูปปลาดุกแบบนี้ครับ อ่า ลุกแล้วก็ลุกจนแบบนี้นะปลาดุก ทหารเหมือนกันนะมุมนี้ก็เหมือนกัน คือเราก็ต้องดูว่ามันตรงมุมกี่ตัวนั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองดูวิธีการไล่นะครับ เนี่ยครับการไล่อย่างที่เคยบอกนะครับ มันจะมี center ทั้งหมดสี่รอบนะครับ สี่รอบด้วยกันให้เรามองเป็น แบบนี้นะครับ มองเป็น center สี่รอบแบบนี้รอบหนึ่งสี่ตาที่วงกลมเห็นไหมครับแล้วก็รอบสอง วงรอบออกมารอบสามแล้วก็รอบสี่คือถ้าเป็นมวยก็พิงเชือกอะครับ เป็นมวยก็พิงเชือกแล้วครับเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยคือเราต้องหนีไล่คู่ต่อสู้ให้ไป รอบสุดท้ายให้ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือรอบสุดท้ายเนี่ยถึงจะตายนะครับ แต่เบี้ยหงายสามตัวต้องต้องต้องให้เข้ามุมนะครับเนี่ยครับมุมใดมุมหนึ่งครับทั้งสี่มุมเนี่ยครับ คือต้องต้องไล่เข้ามุมถึงจะชนะได้นั่นเอง หลักการก็คือว่าวิธีการนะครับ สมมุติว่ามีเบี้ยหงายสามตัวเนี่ย เราอย่าไปไล่รวมกันนะครับ เราอย่าไล่รวมกันนะครับเพราะว่าอะไรรู้ครับเพราะว่า มันจะยึดพื้นที่ได้น้อยเห็นไหมครับ เบี้ยหงายสามตัวแล้วก็ขุนเนี่ยถ้ารวมกันจะยึดพื้นที่ได้แบบแบบนี้ถูกไหมครับ วิธีการไล่นะครับเราต้องแยกกลุ่มนะครับแยกเป็นโซน ก็คืออ่าเอาขุนออกมาโซนหนึ่งก็ได้ แล้วก็เบี้ยหงายอีกโซนหนึ่งแบบนี้ครับ เห็นไหมครับการยึดพื้นที่ของมันก็คือว่าเห็นไหมครับเนี่ยเบี้ยหงายจะสามารถคุมพื้นที่ได้ เห็นไหมครับเหมือนตีกั้นห้องให้คู่ต่อสู้เนี่ยครับสมมติอยู่ตรงเนี้ย วิ่งมาไม่ได้แล้วจะออกมาแนวนี้ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ อ่าจะออกมาไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าต้องต้องเลือกมุมตายแล้ว คือพอเราดักไปได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ต้องให้เข้ามุมนี้ หรือมุมมุมไหนก็ได้เขาเลือก แต่ว่าเราอ่ะต้องต้องบีบพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวสาธิตการไล่ให้ดูนะครับอันนี้คือหลักการนะครับอย่าไปรวมแบบนี้นะครับ อย่าไปไล่รวมแบบนี้นะครับเนี่ยครับเขาวิ่งได้สบายเลยนะครับเนี่ยเขาวิ่งไปไหนก็ได้ครับโอ้โหจะไปมุมนี้มุมนั้นมุมนี้อะไรก็ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับ ต้องแผ่แม่เบี้ยเป็นงูคือแผ่แม่เบี้ยออกมาแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ จะจะเอาเบี้ยหงายอยู่ด้วยกันสามตัวก็ได้ หรือว่าจะเอาเบี้ยหงายมาอยู่กับขุนอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่แยกกลุ่มต้องเป็นเบี้ยเทียมนะครับเพราะว่าเบี้ยเทียมเนี่ย ยึดพื้นที่ได้ดีเห็นไหมครับอ่าเบี้ยเทียมเนี่ยยึดพื้นที่ได้ดีถ้าเป็นเบี้ยผูกไม่ไม่ได้นะเบี้ยผูกมันมันจะยึดแปลกๆนะครับมันจะโดนเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างเงี้ยได้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ต้องใช้เป็นเบี้ยเทียมนะครับ เบี้ยเทียมในการอบต้อน จะดีที่สุดเห็นไหมครับ หลักการ คือเราโอบต้อนไปเรื่อยๆครับจนจนแบบว่าคู่ต่อสู้เนี่ย ไม่สามารถออกไปได้แล้ว เห็นไหมครับเนี่ยเริ่มออกไม่ได้แล้ว เนี่ยเราก็เดินไปอะไรเงี้ยครับอ่ะสมมติอย่างเงี้ย เราต้องตีห้องแบบนี้ให้ได้นะครับกั้นห้อง กั้นห้องให้ได้นะครับ โดยการแยกโซนนะครับแยกเป็นกลุ่มโซนโซน A ก็คือเบี้ยหงายโซน B เป็นขุนอย่างเงี้ยครับได้หมดนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้ต้องวิ่งตายมุมนี้แล้ว โอเคนะครับนี่คือจินตนาการก่อนไล่นะครับถ้าตายมุมนี้ เบี้ยหงายตรงมุมกี่ตัวครับ อันนี้คือยังไม่อยากถามเพราะว่ามัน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 นี้อาจจะซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ถ้ามุมนี้นะครับเบี้ยหงายตรงมุมกี่ตัวครับขุนวิ่งมาเนี่ยครับ ตรงมุมกี่ตัวครับใครตอบได้สามารถตอบได้เลยนะครับ
ตัวเดียวค่ะ
อ่าเก่งมากนะครับอ่าวลิศลาทองเมืองครับตัวไหนครับตรงที่อยู่ตาไหนครับ อ่าเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามครับตัวไหนตรงมุมบ้างครับ
ตัวที่หนึ่งค่ะ
อ่าตัวที่หนึ่งนะครับคือ บี ห้า หรือว่าขอไข่ห้านั่นเองตัวนี้ตรงมุมนะครับตัวเดียว เก่งมากครับตายด้วยรูปอะไรครับวลิศลาครับรู้ไหมครับตรงมุมตัวเดียวครับปลาดุกหรือทหารครับ
ปลาดุกค่ะ
เออปลาดุกเก่งมากนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับปลาดุกนะครับปลาดุกของเรา วิธีการนะครับ เราจินตนาการว่ามันตายปลาดุก อย่างแรกที่ต้องทำนะครับขุนนะครับ ขุนเนี่ยต้องมายืนตรงนี้ให้ได้นะครับ ยืนตำแหน่งสามคูณสามเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับสามคูณสาม เราต้องจินตนาการว่าขุนมายืนให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือหนึ่งสองสามนะครับสามแถวสามสามคูณสามเนี่ยครับ ต้องมายืนตรงนี้ให้ได้เลยนะครับ ตรงมุมตัวเดียว เวลานำขุนเข้ามายืนนะครับอ่าสมมติคือเราจินตนาการไปก่อน แล้วก็อย่างที่สองที่ต้องทำนะครับ เราจะต้องทำการดักสองทางครับโดยใช้เบี้ยหงายนะครับ มาดักตรงนี้ไว้ครับ ไอตัวที่ไม่ตรงมุมนะครับไม่ตรงมุมเนี่ย ต้องมาดักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งเอาเข้าไปแบบนี้นะครับมัน เดี๋ยวมันอับครับหมากมันจะอับ คือเราต้องเนี่ยครับอย่างแรกอย่างแรกยืนขุนให้ได้ครับ อย่างที่สอง อย่างที่สองคือเบี้ยหงายสองตัว เอามาดักสองทางไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะวิ่งได้ออกมาอยู่แค่นี้ครับจะมีตาเดินอยู่แค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตาเนี่ยรวมตัวเองด้วยเนี่ย จากนั้นนะครับ หนึ่งยืนขุนก่อนนะครับสอง มายืนเบี้ยหงายครับดักสองทางนะครับสามตัวไหนยังไม่ได้ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ คำตอบคือตัวนี้นะครับ ตัวงองูห้าเนี่ยครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวนี้ครับ ไปอยู่ตำแหน่งนี้ให้ได้นะครับ เขาเรียกว่าไปคล้องครับหรือว่าไปยักมันเลยเป็นที่มาของว่าปลาดุกยักเงี้ยงนะครับมันเอาไปยัก อ่า วิธีการก็คือเดินเข้าไปอย่างเงี้ยครับ สมมติเขาเดินอะไรก็แล้วแต่แบบนี้ครับเดินเข้าไปอยู่ตรงนี้ให้ได้ครับ เสร็จแล้วโดนยักโดนคล้องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เขาเดินอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับออกไม่ได้นะเพราะตัวเนี้ยมันยักไปคล้องสวยเห็นไหมครับเบี้ยหงายตัวเนี้ย ไปกัน อ่าเขาก็จะเดินได้แค่สองตาถูกไหมครับ เราก็เดินเนี่ยถ้าออกไปนี่เรียกกลางปีกกลับมานี่เรียกหุบปีกนะครับ ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะเดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เข้ามานี่ เราลุกนะครับ แล้วก็มานี่ เนี่ยครับ ลุกจนเห็นไหมครับก็จะตายด้วยลูกปลาดุก นั่นเอง นี่ใครเข้าใจก็คือต้องไปซ้อมเอานะครับต้องไปซ้อมเอานะครับปลาดุกกับทหารนะครับจำเอาไว้นะครับ นี่นะครับอ่าอย่างแรกนะปลาดุกนะครับ วางตำแหน่งขุนให้ได้ครับ อย่างที่สอง วางเบี้ยหงายสองทางครับดักสองทาง อย่างที่สามนะครับ เอาตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยครับคือเบี้ยหงายตัวที่ไม่ได้ใช้คือตัวเนี้ย งองูห้านะครับ เอาไปคล้องไว้เอาไปยักให้ได้นะตำแหน่งนี้ อย่างที่สี่คือลุกจนโดยการหุบปีกกลางปีก อ่าเนี่ยใครจำได้ก็คือว่า จะได้เปรียบแล้วนะครับเหลือเบี้ยหงายสามตัวไล่เป็นแล้ว อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าหนีมาทางนี้แหละครับ ถ้าเบี้ยหงายมาทางนี้แหละครับ ตรงมุมกี่ตัวครับอ่าลองสอบถามหน่อยครับใครใครตอบได้ครับ คุณอิสระ
สองสองตัวค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับน้องอาลิสานะครับ สองตัวตัวไหนครับอ่ามีตัวที่หนึ่งข้างบนตัวที่สองแล้วตัวที่สามครับ
สองกับสามค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับคือตรงนี้ตัวสองกับตัวสามนะครับคือเดินไปอยู่ในมุมได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ก็ คือเดินไปอยู่ในมุมได้นั่นเองเห็นไหมครับ คือสองตัวเนี้ยตรงมุมนะครับ ตายด้วยรูปอะไรครับทหารหรือปลาดุกครับ
ทหารค่ะ
อ่าทหารเรียงแถวนะครับทหารนี่ง่ายเลยนะครับ วิธีการนะครับ คือขุนจะอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับอย่างแรกทหารนะครับวางตำแหน่งขุนไว้ก่อนนะครับ ขุนจะอยู่ นี่ครับ สามคูณสองนะครับหรือไม่ก็สองคูณสามแบบนี้นะครับ แต่ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าสมมติว่าเราขุนไว้ตรงเนี้ย นี่ครับเบี้ยขุนอะไรเขาวิ่งหนีออกมาได้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เพราะฉะนั้นขุนจะอยู่แนวนี้จะดีเพราะว่าวิ่งออกมาไม่ได้ครับมันมันเจอทหารเราดักอยู่นะครับ อ่ามันเจอดักอยู่นั่นเองนะครับ กลายเป็นว่า ขุนเนี่ย ยืนตรงไหนก็ได้แต่ว่า ต้องอยู่คนละโซนกับเบี้ยหงายนะครับเห็นไหมครับเบี้ยหงายอยู่โซนโซนเนี่ยกั้นห้องไว้แล้ว เหมือนเรากั้นห้องไว้ถูกไหมครับ ถ้าขุนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเขาออกนะครับเขาออกนะครับเบี้ยหงายเราก็ต้องมาดักแถวนี้นะครับเนี่ยมันต้องมาดักอะไรแถวนี้นะครับถึงจะยืนตรงนี้ได้แต่ถ้ายืนอย่างเงี้ย ก็คือว่าสามคูณสองใน ในแนวเนี้ยครับ ก็คือตีเรียบร้อยอันนี้ไม่ไม่ค่อยมีพิธีรีตองครับทหารไม่ค่อยอะไรมากนะครับ ลุยเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันจะเรียงแถวให้พอดีครับ อย่างแรกต้องวางขุนให้ถูกก่อนนะครับวางขุนให้ถูกก่อนพอมานี่ครับรุกนะครับพอมานี่ รุกจนเห็นไหมครับ ทหารเรียงแถว ตรงมุมสองตัวนั่นเองเห็นไหมครับ สรุปนะครับ วิธีการนะครับหนึ่งวางตำแหน่งขุนนะครับสองเอาเบี้ยหงายมาเตรียมลุกจนของทหารนะครับแค่นั้นเอง อ่ามันก็จะลุกจนได้เลยนะครับปลาดุกนะครับอ่าอย่างเงี้ยปลาดุก ปลาดุกนะครับหนึ่ง วางตำแหน่งขุนนะครับสามคูณสามนะครับ สอง ใช้เบี้ยหงายมากันสองทางนะครับตัวที่ไม่ตรงมุมนะครับ อ่าตัวนี้ออกไปก่อนเห็นไหมครับกันสองทางนะครับ ปลาดุกนะครับอย่างที่สามนะครับเอาตัวที่เนี่ยครับตัวที่ตรงมุมเนี่ย เอามาไว้ตรงนี้ให้ได้ครับ มาคล้องหรือว่ามายักอ่าเราก็เดินไปเรื่อยๆเลยครับเดินไปยังไงก็ได้คู่ต่อสู้เขาจะเดินไปเดินมาอยู่อย่างเงี้ยครับอะไรก็แล้วแต่เพราะมันโดนดักถูกไหมครับเนี่ยเขาจะวิ่งไงโดนดักไว้แล้วโดนยักไว้แล้ว จากนั้นเราก็ใช้ตัวนี้มาคล้อง นี่คือ step ที่สามนะครับ step สุดท้ายคือ รุกจนด้วยการหุบปีกกางปีกนั่นเองเขาเดิน ออกมานี่เรียกกางปีก เข้าไปนี่ เรียกหุบปีก นะครับนี่ แล้วก็เตรียม ทั้งคู่เลยนะครับต้องหุบปีกกางปีกทั้งคู่จะตัวนี้กางปีกอะไรก็ได้นะครับตัวนี้หุบปีกอะไรก็ได้ มานี่ ต้องลุกสองจังหวะนะครับเป็นมวยก็ซ้ายขวาครับอย่าอย่าไปแบบ ทำอย่างนี้มันอับเสมอกันนะครับ ต้องรุกแบบนี้นะครับพอมาตรงนี้ก็รุกจน เห็นไหมครับปลาดุกจะยากกว่าเวลาหนีหนีไปที่ปลาดุกเลยครับ ทหารง่ายนะครับทหารง่าย โอเคตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ อ่า เราสมมุติลองไล่จากนี้เลยก็ได้นะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับเราใช้หลักของเรานะครับแยกสองโซน แยกสองโซนนะครับเขาจะหนีไงก็ได้คือเราต้องแผ่แม่เบี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเดินแผ่ไปก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ย เขาเขาเดินอย่าให้กินฟรีเห็นไหมครับ แล้วก็ค่อย อ้าววิ่งไปก่อนก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้ขุนไม่ได้ใช้แล้ว อ่าเขาจะหนีแบบนี้ถูกไหมครับเนี่ยเราก็ดักไว้อย่างเงี้ยครับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่า คือ ดูอ่าเห็นไหมเขาจะออก เราไม่ให้ออกนะครับอย่างเงี้ย อ่าสมมติดักไว้ก่อน ตายไปว่าคู่ต่อสู้ตายด้วยมุมนี้แล้วถูกไหมครับ ตรงมุมกี่ตัวครับลองถามน้องปีใหม่ครับตรงมุมกี่ตัวครับมุมนี้ครับ
ตัวเดียวค่ะ
อ่าเก่งมากนะครับตัวไหนครับอ่าตัวหนึ่งอยู่บนตัวสองลงมาแล้วตัวสามอย่างนี้ครับตรงตัวไหนครับ
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองเก่งมากนะครับคือเดินไปตรงมุมได้นะครับอ่า ทีนี้ตายด้วยรูปอะไรครับตรงมุมตัวเดียวครับ
ลูกปลาดุกค่ะปลาดุกยักษ์เงียง
อ่าปลาดุกโอเคเก่งมากนะครับอย่างแรกครับต้องวางขุนตรงนี้ให้ได้นะครับ อ่าโอเคมันมันมันขวางเห็นไหมครับเบี้ยหงายขวางเนี่ย เราต้องถอยออกนะครับเราอย่าดันทุลังไปนะครับมันอับนะครับ เนี่ยต้องต้องต้องถอนกำลังออกนะครับแต่ว่าเนี่ยเดินขึ้นไปก่อน ต้องต้องถอนแล้วนะครับไม่งั้นมันอับนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยต้องต้องหนีออกนะครับ เนี่ยหนีออกมาก่อน จากนั้นนะครับให้ขุนเข้าตำแหน่งเลยครับ แล้วก็หนึ่งขุนเข้าตำแหน่ง สอง คือดักเบี้ยหงายสองทางนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้ไม่เกี่ยวก่อนนะครับ เห็นไหมครับเข้ารูปเลยนะครับดักสองทางเสร็จ สุดท้ายคือเอาเบี้ยหงายตัวนี้ครับ มาไว้ตรงนี้ให้ได้ครับมาคล้องให้ได้ แต่อย่าไปครับไปถูกกินนะครับ เราก็ต้องเดิน ไอตัวไกลๆครับเล่นไปทีหนึ่งครับ ตัวที่มันอยู่ไกลๆที่ไม่เกี่ยวกับขุนแดงนะครับเนี่ยตัวไกลๆครับเดินเล่นไปทีหนึ่ง แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ของเรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือหุบปีกกลางปีกครับ อ่ะเรากลับมาที่เดิมก่อนก็ได้สมมติเห็นไหมครับมันก็ออกไม่ได้แล้ว เนี่ยมันก็อยู่ที่เดิมเห็นไหมครับ มันได้แค่สองตาอย่างเงี้ย อ่าทีนี้เราเลือกอันนี้กลางปีกนะครับ อันนี้หุบปีกอ่าสมมติตัวนี้กลางปีกแล้วกันตัวนี้หุบปีก แล้วก็รุก ต้องลุกนะครับอย่าไปมันอับนะครับแล้วก็รุกจน เห็นไหมครับปลาดุกครับ เรียบร้อยชนะแล้วนะครับ อ่าลองลองอีกสักทีหนึ่งครับ เผื่อเป็นทหารนะครับเผื่อเผื่อเป็นทหาร เผื่อเผื่อเผื่อแบบหนีเป็นทหารนะครับอ่ะคือแยกสองโซนนะครับวิธีการนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเขาก็ลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยวิ่งเข้ามุมอีกแล้วครับ เห็นไหมครับมันต้องแยกเป็นสองโซนนะครับ เนี่ย ดักแบบนี้เลยครับ อ่าอันนี้มันคือมันตรงมุมตัวเดียวนะครับแต่ว่าอ่าลองลองเปลี่ยนตรงนี้ลองเปลี่ยนตรงนี้ นี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่าสอบถามครับ ตอนตรงมุมกี่ตัวครับ ตรงนี้ครับใครตอบได้ครับ
สองตัวปะคะสองตัวค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับสองตัวนะครับ น้องปีใหม่ตอบแล้วนะครับตัวไหนครับมีหนึ่งสองสามครับตัวไหนครับ
หนึ่งกับสามค่ะ
อ่าหนึ่งกับสามเก่งมากนะครับถูกต้องนะครับอ่ามาต้องถามน้องสแตมหน่อยครับ ถ้าตรงมุมสองตัวแบบนี้ใครด้วยรูปทหารหรือปลาดุกครับวลิศลาทองเมืองครับ
เอ่อ
ปลาดุกหรือทหารนะครับ
ทหาร
อ่าทหารอ่าเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทหารขุนคือต้องไปยืนตำแหน่งสองคูณสามนี้ให้ได้นะครับ อ่าแต่อย่ามายืนตรงนี้นะครับตรงนี้เขาออกเลยนะครับเห็นไหมครับมันต้องอยู่โคโลโซนกับกับเบี้ยหงายของเรา อ่าเดินไปเลยครับ ให้เข้าตรงนี้แต่ตรงนี้มันขุนเขาโต้อยู่ถูกไหมครับเราไปไม่ได้ครับขุนชนกันไม่ได้ อ่าให้เดินเบี้ยหงายเข้าไปแบบยึดพื้นที่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแก้ทีครับ แก้ทีโดยการเดินขุนขึ้นไปหนึ่งทีแล้วก็เข้าตำแหน่งเลยครับ จากนั้นนะครับ รุกสองจังหวะนะครับซ้ายขวานะครับรุก แล้วก็รุกเห็นไหมครับทหารเลี้ยงแถวแนวตั้งนะครับ อ่านี่คือวิธีการนะครับ อย่างแรกคู่ต่อสู้เข้ามุมแล้วเราต้องดูว่า จนด้วยรูปอะไรนะครับ อ่าแล้วก็เอาขุนเข้าตำแหน่งแล้วก็เบี้ยหงายมานะครับแล้วก็รุกจนแบบนี้นั่นเอง นะครับอันนี้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้มีใครสอบถามไหมครับ
คือตอนนี้เป็นตาที่หนูต้องเดินนะคะ หัวสีขาวอะค่ะ แต่ ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ มันค้างหมดเลยอะค่ะ ต้องกดคำว่า
อ๋อขุนหรือเปล่าครับโดนรุกอยู่ครับ ต้องหนีขุนครับต้องหนีขุนครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าถูกรุกนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์ที่สี่นี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ได้เข้ามานะครับร่วมสนุกกันนะครับไว้พบกันวันอังคารหน้านะครับเวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับสำหรับครั้งนี้ครับใครกรอก Google Form เสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่จะออกจากห้องมีตได้เลยนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ